เอาดิถ้ารอบนี้ชนะก็ถือว่าโหดอะ
ถอยหน่อยครับ
เออ เราไม่ชนะหัวเลยเหี้ย
โหมาให้ของแถมกูมาด้วย
ของแถม <laughs> ไหนว่าของแถมมีฮอนมีของแถมเด้อ
มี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  อุ้ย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 
มึงต้องช่วยมึงพวกมึงต้องปลอดภัย
เฮ้ยเฮ้ยลูกออสเนี่ย
ไม่มีลูกออส มึงถอยมาทง กูจะว่าพวกมึงเฉยทงรักษา
อุ้ยโคตรแรง โดนยิงตาย
กลับบ้านทำไม
โอ้โหสกัดไอ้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 สวีป
ลูกออสลูกออส
ออนแม่งยิงโคตรแรงเลย
เดี๋ยวมึง
จำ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  ไอ้เหี้ยแม่งตีลูกออสกู
ยิงลูกออดิ
แม่งตีลูกออสกู ป่ะณป่านนี้กูยังไม่ได้ของเฮียเทพๆเลย
ไม่เกิดแล้ว
มึงโดนตอก
คนอื่นมันไปถึงไหนกันเลยเหี้ย
เกม
ฮะ
โอ้ออก็ไม่ไหวทง
เออออกออกก็ไม่ไหวเลยเหี้ยฝั่งมัน ดูฝั่งมัน skill แรงๆนั้นเลยเหี้ย
มึงเชื่อป่ะมึงออก
ไปหลอยป้อมแรกมันก่อน
มิดวอลไม่เล่นเอาทั้งวันอะ
ยังไปหลอยป้อมมันดิป้อมป้อมแรกอ่ะ เดี๋ยวป้อมสองเราช่วยกันหน่อย
จบบริษัท เอาไหวเว้ยไหวเว้ย
ตอนทงทง
น่าเนี่ยจะเปิดถุงแล้วน่าไง
เปิดถุง
ใช้ถุง
ถุงอะไร
กูยังขนาดและขนาดนี้กูยังเป็นลูกผู้ชายพันธุ์ดีอยู่เว้ย
ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่
<laughs> ลูกลูกผู้ชายพันธุ์ดี
<laughs> ดูอะไรเนี่ย โคตรแรง
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ช็อตสามสองโอ้โห
ถ้ามันมีเดโนนี่กูตายไปนานแล้วเนี่ย
ฮะ
มันมีเดโนนี่กูตายแล้วเนี่ย
ไอ้แจ็คไอ้เกมไปหลอยป้อมแรกมันดิ
ไปอย่าไปไปเดรออะไรเฮ้ยแชมป์มันหวานนี่เหี้ย
ป้อมแรกให้แตก เดี๋ยวเดี๋ยว เออไม่เป็นไรหรอกวิ่งไปเลยหลอยอ่ะป้อมแรกแตกเดี๋ยว
ไปกูก็ตายหาย
หลอยป้อมแรกกับป้อมสองก็ป้อมใหญ่เดี๋ยวป้อมใหญ่กูพาวาไปไอ้นี่ว้าไปป้อมใหญ่ช่วยกันเอาทีเดียว
เฮ้ย เฮ้ยมึงเห็นอะไรปะเฮ้ยมึงเห็นอะไรปะ
ไม่เห็นวะ
มึงเห็นมึงเห็นของอาร์เทอรี่ปะ
ไหนอ่ะ
เห็นของปะอาร์เทอรี่อะ
โอ้โหดาบทอง
เฮ้ยโคตรโหด
แม่งตายคือแม่งจบอ่ะ
ปักหวานเลยไม่ต้อง
แจ็คช่วย
skill ไอ้สัตว์กูรู้ว่ามึงจะ skill
ตาย
ของในตำนาน เฮ้ยของอาร์เทอรี่อ่ะ ไอเกมป้อมแรกดิเกมป้อมแรกป้อมแรกป้อมแรก
โอ้
เอาเลยเอาเลยเอาฮิวให้ฮิวให้
อย่าเลย
กูฮิวให้เอาเลยเกมกูเป็นกำลังใจให้มึง เกมกูฮิวเป็นกำลังใจให้
แม่งเพื่อนกันจริงว่ะ
โอ้โหแชมป์ โอ้โห ลูกออสไอ้เหี้ย แม่งมงกูเลยอ่ะ
อืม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  เออ เออ
สูแม่งเลยสัตว์รำคาญ พอเล่น
ฮะ
ไหนไหน มึงพร้อมลบ มึงได้ลบพร้อมกัน
ออกมาทำแมวอะไรวะ
ป้อมแรกให้แตก
แจมลอยแจมลอยต่อวะ
เอาป้อมแรกให้แตกเลย
โอ้โหมึงดูลูกออสมันดิแชมป์ มึงทำเนี่ยเอ๊ะไอ้ธง มึงไปตี เอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมันหายแล้วมันหายแล้วเสกกูเขาเนี่ยมึง โอ้ยเสกกบกู ไอ้แจ๊แม่งหวานไอ้เหี้ย
อู้ปากปากโคตรแรง
มันมันเดฟแต่บ้านก็ปล่อยไปเราก็เดฟมั่ง
แม่งหวาไอ้ไม่ใช่มันมันหวาน
มึงก็หวานมึงขยันหวานหน่อยดิ มึงกับไอ้แจ็คอะ
ปล่อยได้ไงเหี้ยแม่งเดฟอย่างเดียวเลย
ปลูกปลูกไม้ปลูกไม้
เออก็ก็ปล่อยปล่อยมันเดฟไป รอมันดันมาแล้วค่อยสวนดันมาแล้วมึงก็ไปหลอยคนเดียว
นั่นไงแม่งรู้เลยว่ากูอยู่ไหน
เฮ้ยพยายามหว่านแถวฐานมันอะ
นั่นไงแม่งมาคลองแล้วอ๋ออ๋อไอสัตว์เอ้ยแม่งหวานทุกที่เลยได้ไงวะบ้านมึงรวยหวานเหรอ
มองเปิดหมอกอะ มันมันมันไม่ได้ช่วยมันช่วยเดฟ
ป่วยบ้านมันผลิตหวานยังไงวะไอ้เหี้ยป่วย
บ้าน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 ผลิตดง
เนี่ย ไปรอบป้อมนี้ไม่ได้เลยเหี้ยดูดิเหี้ยแม่ง
บ้านนั่งอุดมสมบูรณ์
เออไปแล้วแม่งเห็นไอสัตว์แค่ขาดป้อมป้อมเดียวมึงจะตายไงวะไอ้ควย
ปักหวานไม่กี่หวานนะถึงจะแตกเนี่ยสามอ่ะ
แต่กูแล้วมึงแจ็คแจ็ค ไปแล้วไปกันแล้ว วอล์กก่อน
เดี๋ยวมันอยู่เยอะ
งานไงเหี้ยกูรู้ จะมากับปิดละอายไม่เห็นกูไอ้เหี้ย ระหว่างนี้ผมก็มาแอบในในป่า ไม่เห็นหรอก
ผมก็ฮิวเลือดให้ทุกคน
สายตาควายๆก็ไม่เห็นหรอก
ผมใจดีผมไอเกมเมื่อคืนแจกไลค์เนี่ย
แจกแจกเลย เฮ้ยป้อมมันจะแตกเลยแชมป์
เออ
เอ
เฮ้ยปากเสียเลย
เออ
อ
เออ
ปากเสีย
กูยืนเป็นกำลังใจให้มึงท่องมึงต้องเอาป้อม
เรียบร้อยป้อมแตก โอ้โห
เหี้ยตายทั้งทีมเลย
แพ้
ไอ้เหี้ยโคตรโหด
แพ้ แพ้ ทำไมแจ็คมันถึกจังวะ แล้วก็ถ้าเท่ากูนี่หว่าแจ็คมันมีอันติ
มีนูมีนู
หรอ
แชมป์วับ
เออเอ้ยอย่าเพิ่งเอาป้อมเออไอ้มาว้ามาเกมเกมมาเอ้ยมาบ้านให้หมดก่อนเดี๋ยวกูพาว้าไปเอาป้อมสอง มาบ้านให้หมดมาบ้านให้หมด เร็วเร็วเตรียมความพร้อม
ไอ้เกมไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยโทษโทษโทษ มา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 
ยกแก๊งอะ
ไอ้นี่ขาฟ้า มายืนใกล้กันดิมาให้หมดเลย
เฮ้ยไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยเหรอ
มาทงมาใกล้ๆดิทง
เฮ้ยให้ให้ธงไปเด็บให้ธงไปเด็บ
มันตัวปลอมไม่ใช่เหรอ ไปหน้าบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามึงอย่ามึงจะจำกูขอกูขอได้ขวานมันจะได้ละ
เอาอะไรวะ
สาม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 เออได้แล้ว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 ไปเลยไปเลย
มันมาไปได้ถึงไหนวะยัง
ไปเลย
ไอ้หมอกมันปิดมันไปไม่ได้วะ หมอกมันปิดอ่ะใครได้ไปหวาน
ไปวานไปวานไอเกมไปไปวินวอล์กไปวาน
เกมไปหวานเกมไปไม่ได้หมอกมันปิดอ่ะ
เกมไปวินวอล์กไปวาน
โอ้ยแชมป์แชมป์ช่วยด้วย โอ้โหไปไม่ได้ไอ้เหี้ย
ว่าหรอ
เฮ้ยดาบทองดาบทอง ใครจะเก็บใครจะเก็บ
เฮ้ยขอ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 แชมป์ขอ
ให้สเกลให้สเกลให้สเกล
เก้าเก้าเก็บอยู่ เอาป้อมเลยค่ะ หลอยป้อมค่ะเอาเลยค่ะ อ๋อลิงหลุดนี่หว่าคุณนึกว่าอะไร
เฮ้ยดูมดูม
หวานแล้วแชมป์
นั่นแหละเออแข็งอ่ะ
ดูม
เอาเร็วเร็วเลย แจ็คกบไอ้เอ้ยดู เอ้ยมึงดูของกบดิ กบเล่นเป็นเหรอ
กบมันมันขายออกดูมไหม
ใช่เหรอแล้วมันก็ตายเหรอ
เออ
แล้วของอาร์เทอรี่อ่ะ
กูมีดุม
อาร์เทอรี่กลายเป็นของกูแล้วดูมอ่ะ
เล่มหนึ่งแล้ว ไม่คุณ แต่กูละมึงหลอยป้อมสบายครับอย่างนี้
เอาป้อมนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานี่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 
เฮ้ย เตรียมป่าให้กูพาวับเฮ้ยกลับบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เคลียร์คีซีก่อน
เออให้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 สวิตเบรกกับดีเจแนล
เฮ้ยกบกบเอ้ยกบขาดูมเว้ย
เออ
เฮ้ยเหมือนมันรู้ว่ะ
ไอ้แชมป์แชมป์วาวเลยวาวเลย
เออน่าจะ รอแป๊บรอแป๊บ
กูหวานนะแล้ว
มึงไปไม่ถึงวะเกมยังมึงบอกไปเลยทีวะ
ก็ได้ทุกที่จริงไง
มันไปไม่ได้อ่ะ
ฮะ
มันไปไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ระยะมันไกลไปมั้ง
กูกูมีตัวเดียว อุ้ยอย่าฉอกทีเดียว โคตรแรง
ดุย
เอ้า กูนึกว่าได้
<laughs>
เอ้า ไอ้แชมป์แชมป์
มาลองอีกรอบอ่ะ
ฮะ
มันไปไม่ได้เหรอ
ถ้ารอบนี้ไปไม่ได้ก็พอแล้ว อยู่ในบ่อเลย
คนนี้ได้ปะ
ไม่รู้ลองดูก่อนถ้าคราวนี้ไม่ได้ก็ ยกเลิกเลย
ไปไม่ได้เฮีย เฮ้ยไหนลองไปกันแค่สามคนนี้
ให้กูให้กูให้กูไปหวานแดงก็ล่ะ
เนี่ยไปตรงนี้ได้อะ
เอาเอาได้แค่นี้เหรอ
เออ ฮ่า เดี๋ยวเอาเอาป้อมเคลียร์ป้อมมาเลย
เอาเอาเอามีหวานโอ้มีหวาน
เคลียร์ป้อมเคลียร์ป้อมเอาเลยวิ่งเลยเดี๋ยวกูเด็กเดี๋ยวกูไอ้นี่ให้ให้
เฮ้ยระวังระวัง
เกมอย่าให้ดูตกเขาไว้ ค่อยเคลียร์นิดเคลียร์นิดเคลียร์นิด ต่อต่อต่อ เราเกมต่อเกมต่อกูเดี๋ยวกูฮิวให้ วิ่งไปช็อตเลยกูฮิวให้ไงวิ่งไปช็อตเลย วิ่งถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
<laughs> ตอดตอดเนี่ย
ถอยก่อนถอยก่อน เขาเรียกเลิฟเลิฟเอา
เฮ้ยอัชรี่หลุด
ต่อต่อ
เยี่ยมันเห็นมันเห็น
เลิฟเลิฟ
จังหวะนี้แหละ
เอาเร็ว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  เอาป้อมใหญ่
สวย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 
ทุกอย่างไม่ต้อง
ป้อมใหญ่ป้อมใหญ่
อุ้ยกูได้สองตัว
เฮ้ยแชมป์ดุมตกแชมป์แชมป์
ไปดูดูดูเอาป้อม
ทิ้งของทิ้งของแจ็คแจ็คดุมตกแจ็ค เออสวยสวย
อุ้ยกินแรงยังหมา
เออสวยสวยสวย
อยากเอาป้อมไปดิมึงอ่ะเอาป้อมไปเลย
ป้อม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 
โอ้โหเย้สวย
ป้อมไปดิมึงอ่ะ
สายลอยป้องเลย
จองเลยค่ะ ครับ
สวยสวย
เราอดีตสายหลอยเลยไม่รู้เลยแล้ว ก็ กล่อง กล่องก็ กล่องก็เห็นยัง
เฮ้ยเฮ้ยจำที่ข้าบอกได้ป่ะถ้ารอบนี้ชนะก็คือเฟี้ยว <laughs> ชนะเฉยเลย
เล่นสามทางอะ